สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับแพ็คใหม่เนาะที่เพิ่งเข้ามาเมื่อวานก็คือแพ็คของทัตสึมากินะครับผมว่าเราควรจะเติมซื้อดีไหมเนาะได้ทัตสึมากิมาเนี่ยมันคุ้มค่าหรือเปล่านะครับผมและก็ในเรื่องของกาชารถมอเตอร์ไซค์คันใหม่ด้วยเนาะที่เป็นลาย limited เจนอสกับฟูบุกินะครับทุกคนว่าสองคันเนี้ยเราควรจะสุ่มดีหรือเปล่าเนาะใครที่แบบยังไม่ได้สุ่มนะครับหรือกำลังลังเลอยู่ว่าเอ้ยเอายังไงดีนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมาแนะนำให้เนาะและก็เดี๋ยวในช่วงท้ายคลิปนะครับผมก็จะสอนเติมกับ Richman Shop ด้วยนะโดยการเติมแพ็คพวกนี้นะครับผมว่ามันต้องเติมยังไงซึ่งเพื่อนๆจะได้ในราคาที่ถูกกว่าเติมเองมากๆนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะได้ในส่วนของที่สุ่มกาชาฟรีอีกประมาณสิบห้าเม็ดด้วยนะหลายๆคนอาจจะไม่ทราบนะครับผมในเรื่องนี้เนาะใครที่แบบยังไม่ได้ฟรีสิบห้าเม็ดนะก็เดี๋ยวรอติดตามในช่วงท้ายคลิปด้วยนะครับผมเติมเกม Crystal of Atlan ในราคาถูกกว่าเติมเองได้แล้ววันนี้ที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไวเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั้งเว็บไซต์และ ไลน์ เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็กฟรีเพิ่มอีกหนึ่งแพ็กแถม Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือนเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมถูกเข้าไวผ่อนได้แถม point สะสมมีสิทธิ์รับแพ็กเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้นโอเคเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวผมสรุปให้เลยนะว่าเอายังไงดีกับทัตสึมากิคือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเป็นสายเติมและก็ถ้าเราไม่ได้จะดูในเรื่องของค่า status เนาะและก็ในเรื่องของ skill นะครับทุกคนไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นต้องสุ่มทัตสึมากิเลยนะครับผมเพราะว่าแมวที่ได้จากการเติมเงินสะสมครบเนาะของสายเติมเยอะๆนะครับผมเลยก็น้องจิ้งจอกที่ได้จากการสุ่มกาชาเนี่ยค่า status ดีกว่ามากๆนะครับและก็ในเรื่องของ skill อะไรแบบนี้คือแต่ละตัวมันก็เก่งและก็โดดเด่นแตกต่างกันไปนั่นแหละนะครับผมเพียงแต่ว่าทั้งน้องหมาเนาะและก็น้องแมวเนี่ยคือดีกว่านะครับทุกคนก็คือแบบไม่ต้องเปลี่ยนเลยใช้แมวกับหมาเหมือนเดิมนะอันนี้คือในกรณีที่เป็นขั้นสามด้วยนะขั้นสามเท่าๆกันทุกตัวนะครับทุกคนยกเว้นว่าในกรณีที่แบบเพื่อนๆอยากจะสะสมเนาะก็ในเมื่อเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินเนาะอยากได้ทัตสึมากิมาเอาไว้แบบเดินในเมืองนะครับผมเป็นแฟชั่นสะสมด้วยความที่เป็น collab limited อะไรแบบเนี้ยอ่ะถ้าเกิดว่าอยากจะมีติดตัวไว้ก็เติมได้เนาะเพราะว่าราคาก็ไม่น่าจะแพงมากจนเกินไปนะครับทุกคนอ่ะอันนี้ก็ติดตัวไว้ได้เนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีที่เราจะเอาไปใช้งานเนี่ยสายเติมเนาะใช้แมวกับจิ้งจอกเหมือนเดิมดีแล้วนะครับทุกคนโอเคทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นสายเติมระดับหนึ่งล่ะอาจจะไม่ได้เติมเยอะเพียงพอนะครับผมที่จะทำให้เราได้น้องแมวนี้เนาะน้องแมวเนี่ยต้องเติมหลายหมื่นอยู่นะครับทุกคนกว่าจะได้เนาะถ้าเป็นสายเติมน้อยนะครับอาจจะนานมากๆแล้วกว่าจะได้แมวดังนั้นก็ตัดออกไปเลยสมมติว่าเรายังไม่ได้แมวในเร็วๆนี้นะครับทุกคนแล้วก็เพื่อนๆอาจจะมีจิ้งจอกติดตัวไว้ตัวหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งดาวหรือสามดาวก็ตามเนาะอาจจะดวงดีได้จากสุ่มกาชามาหรือเอาทองไปขายแล้วไปสุ่มเองอะไรทำนองนั้นอ่ะเออแต่เพื่อนๆมีจิ้งจอกนะครับผมถ้าเป็นกรณีแบบนี้เนี่ยผมมองว่าอาจจะซื้อหรือไม่ซื้อทัตสึมากิก็ได้นะครับทุกคนถ้าเป็นกรณีที่ซื้อเนี่ยยังไงก็ดีนะครับผมย้ำเลยนะทัตสึมากิซื้อมาถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีแมวอ่ะเนาะยังไงน้องก็เก่งนะครับได้ใช้ประโยชน์แน่นอน skill น้องเนี่ยก็ดีมากๆส่วนใหญ่ก็จะ buff ช่วยเพื่อนร่วมทีมอะไรทำนองนั้นเนาะด้วยความที่แบบเรามีสัตว์ทองแค่ตัวเดียวไงเออเราก็เอาทัตสึมากิมาใช้งานอีกตัวหนึ่งก็จะได้มีใช้ไว้สองตัวอย่างเงี้ยเอออันนี้ก็ ดีแน่นอนนะครับผมก็คือแบบใช้ได้เลยแต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะประหยัดให้มันได้มากที่สุดนะครับแล้วก็ไม่ได้อยากเปลี่ยนบ่อยเนาะผมมองว่าอาจจะยังไม่จำเป็นต้องซื้อทัตสึมากิก็ได้เพราะว่าเดี๋ยว patch ถัดไปเนาะในอนาคตเนี่ยที่มีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่เข้ามานะครับที่เป็นสัตว์เลี้ยงกาชานะตอนนั้นเนี่ยจะมีสัตว์เลี้ยงที่แบบยังไงก็เก่งกว่าทัตสึมากิเอาง่ายๆนะครับยังไงก็น่าจะได้เอาทัตสึมากิออกแน่นอนนะครับแล้วก็การสุ่มสัตว์เลี้ยงจากตู้กาชาเนี่ยมันต้องใช้เพชรเยอะมากๆเนาะกว่าจะสุ่มได้ไปถึงขั้นสามอะไรแบบเนี้ยถ้าเราไม่ได้ดวงดีมันหมดเยอะมากนะครับทุกคนดังนั้นเพื่อนๆก็อาจจะเลือกที่จะเก็บเงินไว้ก่อนก็ได้นะครับในเมื่อเรามีงบจำกัดเนาะไม่ได้มีงบเยอะมากเราก็เก็บเงินไว้ก่อนนะครับยอมกัดฟันลำบากไปก่อนใช้สัตว์เลี้ยงตัวเดียวไปเหมือนเดิมยาวๆนะครับพอสัตว์เลี้ยงตัวใหม่มาเนี่ยเราค่อยเอาเงินไปถมตัวใหม่นะครับก็จะได้มีสัตว์เลี้ยงที่ดีกว่ามาใช้งานนั่นเองนะครับทุกคนดังนั้นสรุปเนาะกรณีที่สองในกรณีที่เรามีน้องจิ้งจอกแค่ตัวเดียวนะถ้าเราอยากจะเก็บเงินไว้นะครับผมไปสุ่มตัวใหม่ก็ได้นะครับหรือเพื่อนๆอยากจะเล่นตอนนี้อยากได้สัตว์เลี้ยงมาใช้ตอนนี้เลยเก่งตอนนี้เลยแล้วก็ได้ความ limited เอามาใส่เป็นแฟชั่นเดินตามเมืองด้วยก็สุ่มมาใช้งานได้เลยเพราะว่ายังไงทัตสึมากิก็ดีแน่นอนอย่างน้อยเราก็จะได้มีสัตว์เลี้ยงสองตัวเอามาใช้งานนะครับผมโอเคทีนี้กรณีสุดท้ายนะครับทุกคนถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีทั้งน้องจิ้งจอกเนาะสุ่มยังไม่ได้นะครับแมวเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับแล้วก็เรายังไม่มีทัตสึมากิด้วยเหมือนกันกับผมเลยนะครับทุกคนตอนเนี้ยผมก็ยังไม่มีเนาะผมใช้แค่สัตว์เลี้ยงแจกฟรีที่แบบเขาแจกมาให้ตั้งแต่ต้นเกมเนาะถ้าเป็นกรณีเดียวกันกับผมแบบนี้เนี่ยและเรามีงบที่จะเปิดนะครับผมแนะนำว่าซื้อได้เลยนะครับทุกคนทัตสึมากิเนี่ยคือแบบคุ้มที่สุดแล้วสำหรับคนที่ยังไม่มีสัตว์เลี้ยงเนาะเพราะว่าซื้อมาในราคาแพ็ค หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าบาทเนี่ยเราได้ขั้นสามมาเลยนะครับทุกคนซึ่งมันประหยัดกว่าการที่แบบเราต้องมาลุ้นกาชาสัตว์เลี้ยงอ่ะซึ่งกว่าเราจะได้ขั้นสามคือมันแพงกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย แน่นอนนะครับผมดังนั้นถ้าเราไม่มีสัตว์ทองสัตว์กาชานะครับทุกคนก็คือสุ่มมาใช้งานยังไงก็แบบคุ้มนะครับผมได้ใช้ประโยชน์แล้วก็เก่งขึ้นแบบทันตาเลยนะครับซึ่งส่วนตัวแล้วผมก็จะซื้อเช่นเดียวกันนะครับทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมก็จะซื้อให้ดูด้วยเนาะโอเคทีนี้เรามาดูกันนะครับผมว่าทำไมเนาะถึงมีแนะนำให้ทั้งแบบซื้อหรือไม่ซื้อนะครับทำไมสายเติมต้องแบบเออไม่เอาน้องทัตสึมากิมาใช้งานนะครับทุกคนคืออย่างแรกเลยเนาะในเรื่องของค่า status ของทัตสึมากินะครับผมน้องเนี่ยจะอยู่กึ่งกลางเนาะระหว่างสัตว์เลี้ยงสีชมพูที่เป็นสายฟรีนะครับผมเลยก็สัตว์เลี้ยงสีทองที่ได้จากการสุ่มกาชาเนาะสังเกตนะครับว่าค่า status น้องเนี่ยจะอยู่แค่สองร้อยแปดสิบเนาะแล้วก็ได้อัตรา cri แล้วก็เลือดส่วนน้องแมวเนี่ยของสายเติมเนาะจะอยู่ที่สามร้อยสามสิบเอ็ดนะครับทุกคนได้พลังโจมตีแล้วก็อัตรา critical เลยซึ่งน้องแมวเนี่ยจะเหมาะสำหรับเป็นตัว damage อยู่แล้วเนาะเออเป็นสัตว์เลี้ยงที่แบบเอาไว้เพิ่ม damage นู่นนี่นั่นคือดีแน่นอนนะครับส่วนจิ้งจอกที่ได้จากกาชาเนี่ยจะได้ค่า status เยอะที่สุดเลยนะครับทุกคนอยู่ที่สามร้อยสี่สิบห้าเนาะแล้วก็มีความเร็ว cooldown แล้วก็ได้ เอช พี พื้นฐานด้วยนะครับทุกคนและทีนี้ในส่วนของ skill ของสัตว์เลี้ยงตัวนี้เนี่ยก็เพิ่มเยอะกว่าทัตสึมากิด้วยนะครับทุกคนที่แบบเขามีการเพิ่ม damage ให้เจ้าของอะไรแบบนี้เนาะคือจะได้เยอะกว่าทัตสึมากิแน่นอนนะครับดังนั้นสัตว์เลี้ยงสีทองทั้งสองตัวเนี่ยค่า status สูงกว่านะครับส่วนทัตสึมากิจะต่ำลงมาแต่ก็จะสูงกว่าสัตว์เลี้ยงแจกฟรีนั่นเองนะถ้า เราจัดอันดับนะครับผมให้สัตว์เลี้ยงแจกฟรีเนี่ยเป็นระดับ B เนาะน้องทัตสึมากิก็จะอยู่ระดับ A นะครับทุกคนแล้วก็สัตว์เลี้ยงสีทองทั้งสองตัวเนี่ยก็จะอยู่ระดับ S นั่นเองเนาะก็จัดอันดับไว้เป็นประมาณนี้เนาะจะได้แบบเข้าใจกันง่ายๆนะครับผมโอเคแล้วทีนี้นะครับผมในเรื่องของ skill ทัตสึมากิเนี่ยส่วนใหญ่แล้วคือขอแค่ในทีมเรามีแค่คนเดียวเนี่ยมันก็ใช้งานได้แล้วนะครับทุกคนคือแบบ skill น้องเขาเพิ่มดีมากๆเนาะคือแบบถ้าเรามีอัตรา cri ร้อยอย่างเงี้ยจะสามารถแปลงออกมาเป็น cri damage แบบหนึ่งต่อหนึ่งได้ด้วยนะครับทุกคนซึ่งมันก็ได้เยอะแหละแต่ประเด็นคือช่วงเนี้ยยังไม่มีใครทำ cri ได้สูงขนาดนั้นเนาะซึ่งถ้าแบบ cri เรามันไม่เกินร้อยอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็อาจจะได้ในส่วนนี้ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับทุกคนส่วนอื่นๆเนี่ยก็ดีนะครับทุกคนแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วแบบมันเป็นการเพิ่มให้เพื่อนร่วมทีมอ่ะเป็นการ buff ให้เพื่อนทั้งทีมซะส่วนใหญ่นะครับดังนั้นต่อให้เราไม่ได้มีทัตสึมากิเนาะแต่ว่าในทีมของเราเนี่ยมีสักคนหนึ่งใส่ทัตสึมากิเข้ามาเราก็ได้ความสามารถจาก skill ตรงนี้ทั้งทีมแล้วนะครับผมมันก็เลยแบบไม่ได้จำเป็นต้องมีขนาดนั้นเนาะสำหรับคนที่มีสัตว์เลี้ยงตัวอื่นอยู่แล้ว อย่างเช่นแมวหรือว่าน้องจิ้งจอกอะไรแบบเนี้ยเออดังนั้นแบบเราสามารถพึ่งคนอื่นได้อะเอาง่ายๆนะครับทุกคนแต่อย่างที่บอกนั่นแหละว่าถ้าเราไม่ได้มีสัตว์เลี้ยงสีทองทั้งสองตัวเนาะเราได้มาเนี่ยยังไงเราก็ได้ใช้ประโยชน์แน่นอนอย่างน้อยเราก็เพิ่มเองเนาะไม่ต้องไปรอว่าเออรอบนั้นที่เราสุ่มไปเล่นเนี่ยจะมีคนไหนที่แบบมีทัตสึมากิให้เราหรือเปล่านะครับผมหรืออย่างน้อยๆเราก็ได้ค่า status มาใช้งานเนาะที่มันได้สูงกว่าสัตว์เลี้ยงแจกฟรีแน่นอนนะครับทุกคนอ่าก็จะประมาณนี้เนาะแบบคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของทัตสึมากินะครับผมน่าจะช่วยให้เพื่อนๆทุกคนเนาะตัดสินใจกันได้ง่ายขึ้นนะครับโอเคทีนี้มาดูในส่วนของมอเตอร์ไซค์คันใหม่กันบ้างนะครับทุกคนทั้งสองคันนี้เนาะถามว่าคันไหนดีนะครับแต่ละคันเนี่ยจะได้ความสามารถพิเศษเพิ่มเติมบางอย่างเข้ามานะครับอย่างเช่นมอเตอร์ไซค์ของ เจนอส เนี่ยก็คือจะเพิ่มความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเมื่อใช้มอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็หลังจากที่เรากระโดดเนี่ยคันนี้จะลอยตัวอยู่ในอากาศครู่หนึ่งนะครับทุกคนแล้วค่อยตกลงพื้นเนาะทีนี้ในส่วนของฟูบุกิเนี่ยก็เหมือนกันนะครับเพิ่มความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่ว่าเอฟเฟกต์จะไม่เหมือนกันนะครับซึ่งของฟูบุกิเนี่ยก็คือเมื่อเรากระโดดจะบินอยู่กลางอากาศสี่วินาทีก่อนนะครับผมจากนั้นเนี่ยก็จะค่อยตกลงพื้นแบบอัตโนมัตินั่นเองนะครับผมแล้วก็เมื่อเรากระโดดอีกครั้งในระยะเวลานี้นะครับผมก็จะมีการยกเลิกการบินด้วยอ่านะครับผมก็จะแตกต่างแค่สองอย่างนี้เท่านั้นนะครับผมเวลาการใช้งานเนาะซึ่งเพื่อนๆชอบเอฟเฟกต์แบบไหนก็เลือกคันนั้นนะครับหรือถ้ามีงบก็จัดทั้งสองคันไปเลยแล้วทีเนี้ยการที่เราสุ่มมอเตอร์ไซค์มาแม้มันจะไม่ได้เพิ่ม status โดยตรงให้เราเนาะแต่เราจะได้ตอนที่แบบเราเอามาอัปเกรดนะครับทุกคนในหัวข้อยานพาหนะเนาะในเนี้ยเวลาที่แบบเรามีการเก็บสะสมนะครับเอาตั๋วมาอัพเลเวลนู่นนี่นั่นนะครับผมจะทำให้เราได้ค่า status โคตรเยอะเลยนะครับทุกคนเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมมันจะมีพวกพลังนะครับปัญญาร่างกายจิตวิญญาณนู่นนี่นั่นนะครับผมแล้วก็มีการเปิดเอฟเฟกต์อีกเยอะแยะมากมายนะครับคือเอาง่ายๆว่ายิ่งเรามีรถมอเตอร์ไซค์พวกเนี้ยเยอะนะครับผมเราจะยิ่งได้ค่า status เยอะตามไปด้วยเนาะอ่าเดี๋ยวมาดู สายเติมนะครับระดับสุลต่านที่เขาเปิดกันนะเรามาดูนะครับเนี่ยคนนี้เขาอัพขึ้นไปถึงเลเวลสิบห้าแล้วเพิ่ม status นะครับทุกคนพลังสามร้อยปัญญาสามร้อยร่างกายสามร้อยเจ็ดสิบห้านะครับแล้วก็อื่นๆนะครับทุกคนคือแบบมันเพิ่มเยอะมากๆเลยนะและที่สำคัญเลยคือค่า status พวกนี้มันอยู่กับเราไปแบบถาวรเนาะมันอยู่แบบไปตลอดอ่ะยิ่งเรามีเยอะมันยิ่งติดกับตัวเราไปแบบนั้นเรื่อยๆเลยนะครับผมดังนั้นถ้าจะให้เปรียบเทียบเนาะกรณีที่แบบเพื่อนๆลังเลว่าเอ้ยจะเปิดเอาแพ็คทัตสึมากิดีไหมนะครับผมหรือจะเอาเงินเนี่ยไปลงที่การสุ่มมอเตอร์ไซค์คันใหม่ดีนะครับซึ่งกรณีแบบนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆมีงบที่จำกัดและก็เลือกได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยผมแนะนำให้เพื่อนๆเอามาสุ่มมอเตอร์ไซค์ดีกว่านะครับทุกคนอย่างน้อยๆเราก็ได้ค่า status นะครับแล้วก็ต่อให้เราเปลี่ยนคันใช้งานยังไงเนี่ยค่า status มันก็จะยังอยู่กับเรานะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาซื้อทัตสึมากินะครับผมที่แบบเป็นสัตว์เลี้ยงเนี่ยในอนาคตถ้ามีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่เข้ามาสุดท้ายเราก็ต้องเปลี่ยนใหม่อยู่ดีนะครับเหมือนกับว่าถ้าเราไม่ได้ใช้งานทัตสึมากิเนี่ยเราก็จะไม่ได้ประโยชน์อะไรจากทัตสึมากิเลยถูกไหมครับเราก็จะได้ประโยชน์จากสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ซึ่งมันใช้งานได้แค่สองตัวแค่นั้นนะครับทุกคนซึ่งถ้าจะมองในเรื่องของความคุ้มค่าเนี่ยในระยะยาวเนาะผมมองว่าสัตว์เลี้ยงที่มีโอกาสถูกเปลี่ยนออกในอนาคตมันจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับผมเราเอารถเนี่ยอย่างน้อยมันก็ติดกับเราถาวรไปเลยอ่ะเออยิ่งในอนาคตมีเยอะเราก็ยิ่งจะได้ค่า status เยอะขึ้นถูกไหมอ่าโอเคก็ประมาณนี้นะครับทุกคนอันนี้คือหมดแล้วนะน่าจะช่วยเพื่อนๆตัดสินใจกันได้ง่ายขึ้นเนาะสำหรับคนที่ยังตัดสินใจอยู่ยังลังเลอยู่นะครับผมว่าจะเอายังไงดีเนาะก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับว่าเพื่อนๆเหมาะกับตัวเลือกแบบไหนเนาะโอเคทีนี้มาดูวิธีการเติมกันบ้างนะครับสำหรับคนที่อยากจะเติมในงบที่ประหยัดเนาะค่าตัดบัตรเองเนี่ยเพื่อนๆจะจ่ายแพงมากนะครับแพ็คเนี้ยประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนาะแต่ถ้าเติมกับ Richman Shop นะครับผมก็จะเหลือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าๆแค่นั้นเองนะครับทุกคนแต่ทีนี้การที่เพื่อนๆจะเติมกับ Richman Shop เนี่ยบางคนเข้าไปเติมในเว็บเนาะก็จะมีความสับสนหน่อยนะครับผมว่าอีมันต้องเติมอันไหนกันแน่นะครับทำไมมันไม่มีแพ็คนี้ให้เติมเนาะเดี๋ยวผมจะมาสอนเติมให้นะครับโอเคก่อนอื่นเลยเพื่อนๆก็เข้ามาในเว็บ Richman Shop เนาะในลิงก์ใต้คลิปผมได้เลยนะจากนั้นเข้ามาที่ Crystal of Atlan นะครับทุกคนให้เพื่อนๆเอา ยู ไอ ดี มากรอกนะครับผม ยู ไอ ดี เนี่ยก็หาได้จากโปรไฟล์เนาะเข้ามาที่โปรไฟล์แล้วก็ Copy จากด้านบนนี้มาได้เลยนะครับทุกคนแล้วก็เอามาวางไว้เนาะอย่าลืมกดบันทึกไว้ด้วยนะครับเวลาเราจะมาเติมวันหลังเนี่ยจะได้ไม่ต้องกรอกใหม่บ่อยๆนะครับผมจากนั้นเลือกช่องทางที่เพื่อนๆต้องการชำระเงินเนาะซึ่งสแกน คิว อาร์ Code ด้วยพร้อมเพย์เนี่ยง่ายสุดแล้วนะครับแล้วทีนี้เนี่ยมันก็จะมีแพ็คอยู่สองแบบนะครับก็คือแบบเป็นโอปอนะครับผมแล้วก็แบบเป็น voucher เนาะแบบเป็นโอปอเนี่ยก็คือจะเป็นแพ็คเพชรพวกนี้นะครับทุกคนโดยตรงเนาะคือถ้าเติมโอปอเนี่ยมันจะเติมในแค่แพ็คพวกนี้เท่านั้นนะครับผมซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากจะเติมเป็นแพ็คพิเศษพวกนี้เนี่ยมันจะไม่สามารถเติมแบบเป็นโอปอได้เนาะแล้วทีนี้ถามว่าเราจะเติมพวกนี้ได้ยังไงก็คือเราจะต้องเติมเป็น voucher นั่นเองนะครับทุกคนหรือว่าบัตรกำนัลเนาะซึ่งเรามาดูกันนะครับผมว่าในนี้เนี่ยมันมีแพ็ค voucher เท่าไหร่บ้างนะอ่าทีนี้ถามว่าแล้วเราควรจะเติมกี่ voucher ล่ะนะครับมันถึงจะสามารถเอามาซื้อแพ็คพวกนี้ได้เนาะคือบัตรกำนัลหรือว่า voucher ตรงนี้เนี่ยให้เราเอาราคาแพ็คนั้นไปคูณสองนะครับอ่าอย่างเช่นแพ็คนี้นะครับผม สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยเราก็เอาไปคูณสองเลยมันก็จะได้ประมาณ หกพั พันเก้าร้อย กว่าใช่ไหมทุกคนซึ่งถ้าเราอยากจะเอา voucher ตรงนี้มาซื้อนะครับผมเราก็ต้องเติม voucher ประมาณ หกพัน นั่นเองนะซึ่งแพ็คของทัตสึมากิเนาะมัน หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่านะครับเราเอาไปคูณสองมันก็จะได้ประมาณ สามพันสี่ร้อย กว่าๆนั่นแหละแต่ว่าจริงๆแล้วมันใช้แค่ สามพันสองร้อยแปดสิบ กว่า voucher แค่นั้นเองนะครับทุกคนอ่ะเราก็จำตัวเลขไว้จากนั้นเรามาดูแพ็คในเว็บไซต์นะครับทุกคนว่าแพ็คไหนที่เราเติมไปแล้วเนี่ยมันจะได้ voucher ประมาณนั้นนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้เนี่ยก็จะมีแพ็ค หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับทุกคนที่เติมไปเนี่ยเราจะได้ สามพันสองร้อยแปดสิบ voucher ใช่ไหมแล้วก็ได้โบนัสอีกหนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับทุกคนซึ่งเพื่อนๆก็เติมแพ็คนี้ได้เลยนะแค่แพ็คเดียวเนาะถ้าเติมเองเนี่ยเพื่อนๆหมดไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย แต่ถ้าเติมในเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า บาทแค่นั้นพอนะครับทุกคนเราก็เลือกตรงนี้ได้เลยจากนั้นกดดำเนินการต่อนะครับผมแล้วก็กดติ๊กถูกเนาะกดดำเนินการต่อไปอีกทีนึงนะครับทุกคนแล้วก็จะมีให้สแกน คิว อาร์ code นะครับแล้วก็สแกนไปนะครับแล้วค่อยกดยืนยันนะจากนั้นก็รอให้ทีมงานเนี่ยเขาเติมเข้าเกมให้นะครับทุกคนซึ่งถ้าเป็นช่วงที่คนเติมไม่เยอะก็จะใช้เวลาไม่เกินห้านาทีนะครับซึ่งพอทางร้านเขาเติมให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวในเกมจะมี voucher เด้งเข้ามาให้เลยนะครับทุกคนผมจะขึ้นรูปให้ดูเนาะอาจจะมีเด้งขึ้นมาหน้าจอแบบนี้ให้เลยโดยที่แบบเราไม่ต้องออกเกมหรือเอารหัสให้ทางร้านเนาะแค่กรอก ยู ไอ ดี เนี่ยก็เติมได้เลยนะครับทุกคนเรานั่งเล่นไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวมันก็จะมี voucher เด้งเข้ามาให้เลยทันทีนะครับทุกคนก็สบายมากๆเลยนะโอเคทีนี้พอเราเติมแพ็ค หนึ่งพันสี่ร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยอย่าลืมเข้ามารับที่สุ่มกาชาฟรีด้วยนะครับผมทั้งหมดสิบห้าเม็ดเนาะให้เพื่อนๆเข้ามาที่เว็บไซต์ Official นะครับแล้วก็เข้าไปที่ศูนย์เติมเงินที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะจากนั้นก็ไปล็อกอินนะครับผมโดยการเอา ยู ไอ ดี มากรอกอะไรให้เรียบร้อยนะครับทุกคนทีนี้เนี่ยพอเพื่อนๆเติมจาก Richman Shop เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อนๆจะได้ point ในส่วนของกิจกรรมนี้ด้วยนะครับทุกคนซึ่งน่าจะได้มาเกิน สี่สิบเก้า point แน่นอนนะครับทุกคนก็จะได้รับที่สุ่มกาชาฟรี สิบห้า อันนั่นเองนะครับทีนี้ถ้าเพื่อนๆอยากจะได้ของอื่นๆเพิ่มเติมเนาะก็เติมเพิ่มได้นะครับเก้าสิบเก้า แต้มเนี่ยน่าจะต้องเติมแพ็ค สามพันสี่ร้อย มั้งหนึ่งแพ็คนะครับก็จะได้ประมาณ เก้าสิบเก้า แต้มเนาะและก็ถ้าเติมครบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต้มนะครับทุกคนจะได้ถุงตราหมากรุกนะครับผมซึ่งเป็นตราที่แพงมากๆเนาะอันนี้คือกรณีที่แบบเป็นสุลต่านนะรวมๆแล้ว เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต้มเนี่ยน่าจะต้องเติมประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะเออ สามหมื่น สี่หมื่น หรืออาจจะแพงมากกว่านั้นนะครับทุกคนก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆเติมที่ร้านหรือเติมเองเนาะเออก็น่าจะได้ถุงนี้นะครับผมแล้วก็ได้ตราของหมากรุกมาอันหนึ่งนั่นเองนะอ่ากิจกรรมนี้หลายๆคนยังไม่ทราบนะครับผมก็อย่าลืมเข้ามารับฟรีกันด้วยเนาะถ้าเราเติมเงินนะครับโอเคทีนี้พอเพื่อนๆเติมมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะก็จะได้ voucher มาแบบนี้เลยนะครับทุกคนทีนี้เนี่ยเราสามารถเอา voucher อันนี้เนาะไปแลกซื้อแพ็คไหนก็ได้นะครับที่เพื่อนๆสามารถแลกได้เนาะอย่างแพ็คทัตสึมากิเนี่ยก็ สามพันสองร้อยแปดสิบ นะครับทุกคนของผมก็แลกได้พอดีเนาะก็แลกได้เลยนะครับทุกคนอันนี้มันเป็น voucher ของเกมอยู่แล้วเนาะไม่ใช่ทางร้านหรืออะไรนะไม่ต้องกังวลนะครับว่าเติมมาแล้วเนี่ยมันผิดกฎเกมไหมอะไรแบบนั้นคือ ทางร้านเติมเนี่ยเขามีการพูดคุยหลังบ้านอะไรเกี่ยวกับการเติมเกมอะไรพวกนี้อยู่แล้วดังนั้นไม่ต้องเป็นห่วงนะครับทุกคนอ่าก็จะประมาณนี้นะครับเมื่อกี้ผมก็จัดมาเรียบร้อยแล้วนะโอเคนะครับทุกคนทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้เนาะเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูแล้วกันนะครับผมหรือถ้าเพื่อนๆมีความเห็นที่แตกต่างกันอะไรยังไงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ